สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในบริเวณจังหวัด พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งในตอนบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน บริเวณใกล้ฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กิจกรรมทางทะเลสามารถทำได้ตามปกติ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน